สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Developer.Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวของ LunaClassic นะครับ ก็มีข่าวอะไรบ้าง ก็ข่าวแรกนะครับก็คือ การเผาของ Binance นะครับ ข่าวที่ 2 ก็คือ ข้อเสนอนะครับ 10983 นะครับว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ อีกตัวนึงนะครับก็คือความคืบหน้าของการอัปเดตนะครับ IBC เดี๋ยวเรามา ชมคลิปกันเลยนะครับ ข่าวแรกนะครับก็เป็นการโพสต์ของคุณเวกัสนะครับ เป็นหนึ่งในทวิตเตอร์นะครับ ของ Luna นะครับ แล้วก็ได้ขอบคุณคุณซีซี่ Binance นะครับ ก็ การจำนวนเผาของ Luna ก็คือ 6,389 ล้านนะครับ Luna ตอนนี้ก็เผาไป ได้เยอะแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นข้อเสนอ proposal 10983 นะครับ ข้อเสนอ LunaClassic เพื่อจัดสรร 50% ของ Luna นะครับในการ burn ให้กับ Community Pool นะครับ แต่คราวนี้ก็มีการ เผชิญหน้านะครับ คือการต่อต้านของชุมชนอย่างหนักนะครับ ผมจะเล่า ก่อนหน้านั้นนะก็คือ โดยปัจจุบันนะครับ ในการเผาไหม้นะครับ ก็จะ ในการ burn เหรียญครับก็คือจะเป็น 0.2% ใช่ไหมครับ คราวนี้ 0.2% เนี่ย คือเราก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือ อีก 1 ส่วนเนี่ย 10% เนี่ยนะครับ ก็จะเข้าที่ Community Pool นะครับ ส่วน 90% นะครับก็คือเผาทิ้งนะครับ แต่คราวนี้ครับก็ มีคนนะครับ เสนอนะครับตัว proposal ตัวนี้นะครับ ก็ จะเปลี่ยนครับ ในการเผานะครับ ก็เป็นเปลี่ยนเป็น 50 นะครับ จาก 100% นะครับของ 0.2 นะครับ ก็คือ 50% นะครับ ก็จะไปเข้า Community Pool นะครับ และอีก 50% ก็คือเผาทิ้งนะครับ อันนี้ ผมจะอธิบายเข้าใจให้ง่ายนะครับ ส่วนคนที่เสนอนะครับก็จะเป็น คุณเล็กซ์นะครับ ก็คือเขาเสนอนะครับ ให้กับชุมชนนะครับ โดยที่ ยื่นตัว proposal นะครับ 10983 นะครับ 10983 นะครับ ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะเร่ง พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งมากขึ้นนะครับ โดยจะ ถ้าทำแบบนี้ครับ เวลาเราจัดสรร งบ 50% นะครับ หลังจากการ เผาไปนะครับ จะเข้า Community Pool เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ อาจจะมีข้อเสียนะครับ ก็คือ ตัวเหรียญครับก็คือจะเผาได้ช้าลงนะครับ อาจจะมีผลต่อเรื่องราคานะครับ แต่ส่วนข้อดีนะครับ เขาก็จะมีนะครับก็คือ จะมีพวกงบประมาณครับที่จะเอาไปจ้างพวกนักพัฒนาต่างๆนะครับ ในการทำ DApp หรือว่าทำแอปอะไรต่างๆนะครับ เพิ่มมากขึ้นได้ เราก็อาจจะมองได้ 2 ประเด็นนะครับ ก็ เรียกว่ามุมมองดีกว่า อาจจะมองได้ 2 มุมมองนะครับ ก็คือมุมมองของ dev นะครับ ก็ โดยเฉพาะCrazy นะครับ ผู้มีอิทธิพลของชุมชนนะครับ เขาก็ เห็นด้วยนะครับกับคุณเล็กซ์นะครับ ที่นำเสนอแนวคิดนี้นะครับ เพราะว่า เขาเป็น นักพัฒนาอิสระนะครับ ก็จะต้องมีเงินทุนนะครับให้กับ ชุมชนด้วย แล้วก็ เขาจะต้องเอามาให้นักพัฒนาด้วยนะครับ แล้วอาจจะต้องเพิ่มเงินทุน ของ Community Pool นะครับของ Luna นะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้ชุมชนนะครับ เข้มแข็งมากขึ้น เพราะว่าพอมีเงินเยอะก็เอาไป พัฒนาไปจ้าง เดฟได้นะครับ แต่ ส่วนมุมมองของชุมชนนะครับ มีบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ เกี่ยวกับ ข้อเสนอ 19ขอโทษครับ 10983 นะครับ เพราะว่าชุมชนอาจจะ กลัวมีความสัมพันธ์ครับมีผลกระทบนะครับ เกี่ยวกับ Binance นะครับ แล้วก็ ผู้สนับสนุนของรายอื่นๆนะครับ ที่มาช่วย เผา LunaClassic นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นหัวข้อ IBC นะครับ IBC นะครับก็คือ เป็นการโอนนะครับ โอนทรัพย์สินCryptocurrency นะครับ ก็อย่างเช่นเรามีเหรียญดู Luna ครับใน ตัวโมดูล A เนี่ยนะครับ เราก็จะวิ่งผ่านจุดที่ 1 จุดที่ 2 นะครับ ที่เป็นโมดูลที่เป็น IBC นะครับ วิ่งเข้าไปจุดที่ 3 นะครับ แล้วก็จะมาอยู่ตรงจุดที่ 3 เนี่ยนะครับ ซึ่งตัวกลางตรงนี้นะครับ ก็เขาก็เรียกว่า Internet Blockchain Communication นะครับ ก็คือ IBC ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปที่ สมมุติเป็น ตัว Cosmos นะครับ เราก็จะวิ่งไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินนะครับ โอนไปที่ Cosmos นะครับ ก็คือเป็น step นะครับ วิ่งเข้าไปที่ 6 แล้วก็ 7 นะครับ 8 9 นะครับ ตรงนี้ก็จะวิ่งไป ตัวนี้ ตัว IBC นะครับ ก็คือเป็นตัว กระจายไปนะครับ ซึ่ง ถ้ามีโมดูล อื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นC หรือ D นะครับ ที่เป็น ตัวโมดูลอื่นๆนะครับ อย่างเช่นBinance หรือว่า เป็น Ethereum นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกัน เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ จะอธิบายเข้าใจ สั้นๆ แล้วก็ง่ายๆที่สุดนะครับ ตอนนี้ผมก็ เข้ามาใน Cosmos Network นะครับ ตรงนี้ก็จะมี list นะครับ LunaClassic นะครับ ตอนนี้ก็เราจะดูเป็นสถานะนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ Cosmos Hub นะครับ ก็จะมี Connect นะครับ with IBC นะครับ ที่ผมกล่าว ไปเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้อย่าง Luna ตัวนี้ครับ ก็ถ้าสมมุติเขาอัปเกรดนะครับ เป็น ตัว IBC นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัว Luna นะครับ ก็จะมีตัวที่จะ Connect ไป Osmosis ด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็แต่ถ้า เมื่อไหร่นะครับ ในการอัปเกรด เสร็จเรียบร้อยนะครับ หรือไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ แลกเป็น เหรียญคู่กันแบบนี้ได้นะครับ อย่างเช่น เรามา ตัว Osmosis นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เหรียญคู่กันนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ จะอธิบายคร่าวๆแล้วก็ง่ายๆนะครับ เป็นเหรียญคู่กัน ถ้าเรามี Luna นะครับ LunaClassic ตรงนี้เราก็จะเอามาเป็นคู่กันได้แบบนี้นะครับ เรามาดู Coin Market Cap นะครับ ตอนนี้LUNC นะครับก็อยู่ที่ rank ที่ 39 นะครับ ก็ตัวมูลค่าทางการตลาดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 36 ล้านนะครับ มูลค่าเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ 41 ล้านนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู การ staking นะครับว่าการ staking จะกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ต่อไปนะครับก็ดูการ staking นะครับ การ staking ก็คืออยู่ที่ 13.678 นะครับเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ใกล้จะ 14%แล้วครับ ส่วน Community Pool นะครับก็มีเหรียญ LUNC อยู่ที่ 2 ล้านนะครับ ผมตีไปคร่าวๆนะครับ 2 ล้านนะครับ ส่วน USTC นะครับก็จะอยู่ที่ 620,000 นะครับ ต่อไปนะครับไปดูการ burn นะครับ การ burn ครับ tax burn ก็จะอยู่ที่ 35 ล้านนะครับ35 ล้านนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับก็ผมก็ เข้ามาดูกราฟนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับ ก็ ผมก็ลองดูกราฟมาครับจากวันที่ 4 นะครับ ก็เหมือนจะ ยก กราฟอาจจะยกตัวขึ้นครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะ sideway ลงมานะครับ แล้วก็มี แท่งสีแดงนะครับ ตบราคาลงมาเบาๆนะครับ เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ผมก็ ลุ้นกันอยู่นะครับว่าการอัปเกรด IBC จะมีผลต่อราคาของLunaClassic หรือเปล่านะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ก็เป็นคลิปในการพูดคุยนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ